ข่าวดีสำหรับอสม.และอสส.ทั่วประเทศเลยนะคะ โอกาสที่จะได้เพิ่มเงินเดือนมีแล้วนะคะ เป็นเท่าไหร่ดีติดตามป้าปอมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพ ถ้าในเพจก็ป้าปอจ้อเรื่องอสม.ค่ะ วันนี้ป้าปอก็มีข่าวจากอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ได้กล่าวในที่ประชุมของกระทรวงสาธารณสุข เมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2565 ค่ะ อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพก็เตรียมที่จะเสนอของบประมาณเพื่อจะเพิ่มเงินค่าป่วยการอสม.จาก 1,000 บาท ให้เป็น 1,500 บาท อันนี้มีความเป็นไปได้สูงมากนะคะ จะได้ตอนไหนท่านก็บอกว่าภายในปี 2566 นี่แหละค่ะ แต่เดือนไหนพวกเราก็คอยลุ้นกันต่อไปนะคะ สำหรับเรื่องนี้ป้าปอว่ามันมีความเป็นไปได้สูงมากค่ะ เพราะว่ามันมีเหตุผลอยู่นะคะ ปี 2566 เนี่ยค่ะ จะเป็นปีที่ประเทศไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างแท้จริง การที่มีอสม.หมอคนที่ 1 คอยเป็นที่ปรึกษา คอยสอดส่องดูแล คอยให้ความรู้เรื่องการดูแลสุขภาพ รวมทั้งดูแลเรื่องการรับยา พาไปหาหมอหรือพาเข้าตรวจสุขภาพ หรือคอยรายงานหมอคนที่ 2 หมอคนที่ 3 อันนี้ก็เป็นเรื่องดีที่จะทำให้ผู้สูงอายุสุขภาพดี ลดค่าใช้จ่ายของประเทศได้ด้วย รวมทั้งอสม.ก็ต้องใช้สื่อโซเชียลให้เป็นด้วยนะคะ นั่นก็คือจะต้องรายงานทางโซเชียลได้ สื่อสารกับคุณหมอคนที่ 2 ได้ ส่งรายงานได้ ส่งข้อมูลผู้ป่วยได้ แบบนี้ก็คือทำให้การดูแลรักษาได้รวดเร็ว ลดค่าใช้จ่ายต้นทางสำหรับตัวผู้ป่วย สำหรับโรงพยาบาลที่ต้องใช้เครื่องมือเยอะขึ้น ผู้ป่วยแทนที่จะป่วยหนักก็ป่วยนิดเดียวก็หายแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่จะใช้ขอเพิ่มเงินอสม.จาก 1,000 เป็น 1,500 บาทนะคะ สำหรับ 2,000 บาทนั้นก็คงต้องรอลุ้นต่อไปนะคะ แต่ 1,500 บาทมีความเป็นไปได้สูงมากค่ะ และป้าปอก็ได้รับคำยืนยันจากท่านที่น่าเชื่อถือ บอกว่าอันนี้น่าจะจริงนะคุณหมอแบบนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็แจ้งข้อมูลดีๆเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ